Hello, welcome back to my YouTube channel NV Neoverse สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง NV Neoverse ของเราอีกครั้งวันนี้ผมพาทุกคนมาพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยจากแบรนด์เทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของจีน นั่นก็คือ 2026 Huawei S9T REV รถอัจฉริยะเจเนเรชันใหม่ที่ผสมผสานดีไซน์ล้ำอนาคตเข้ากับระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะของ Huawei และ HarmonyOS Auto ที่พัฒนามาไกลกว่ารุ่นก่อนอย่างมหาศาล วันนี้เราจะพาไปดูทุกส่วนของรถรุ่นนี้แบบ Walk Around เต็มรูปแบบทั้งดีไซน์ภายนอกภายในเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนความปลอดภัยฟีเจอร์ AI ใหม่ล่าสุดและแน่นอน ความรู้สึกเวลาใช้งานจริง ซื้อคุ้มไหมเหมาะกับใครและจุดเด่นจุดสังเกตมีอะไรบ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ดีไซน์ภายนอก Futuristic Intelligent Body Design 2026 Huawei S9T REV มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเน้นความสปอร์ตหรูหราอัจฉริยะและเป็นหนึ่งในรถที่มีการออกแบบตามคอนเซปต์ Aeroflow ที่ช่วยเรื่องแรงลมและความนิ่งของรถทำให้การขับด้วยความเร็วสูงมีความเสถียรมากขึ้น กระจังหน้าแบบปิด Full Aero Shield ตัวกระจังหน้าเป็นแบบทึบตามสไตล์รถ EV แต่หัวเว่ยดีไซน์ให้มีมิติพร้อมเส้นไฟ LED ที่ลากยาวเป็น Light Blade ดูพรีเมียมสุดๆ ไฟหน้า Ultra Vision LED เป็นไฟหน้าอัจฉริยะที่สามารถปรับองศาได้เอง ตรวจจับคนเดินถนน ป้ายจราจร และศูนย์กลางถนนแบบเรียลไทม์ผ่านเซ็นเซอร์กล้อง 3 มิติของหัวเว่ย เส้นสายด้านข้าง Flow Dynamic เส้นข้างรถโค้งมนมีมิติสปอร์ตและให้ความรู้สึกรถพรีเมียมระดับยุโรป ล้ออัลลอยขนาด 20-22 นิ้ว ล้อรุ่นใหม่เป็นแบบ Air Curve ลาดองศาเพื่อช่วยลดแรงต้านลมพร้อมลายสปอร์ตที่โดดเด่นมาก ไฟท้ายแบบ Horizon LED Strip เส้นยาวเต็มความกว้างท้ายรถให้ความรู้สึกล้ำยุคมากๆ โดยเฉพาะตอนเปิดไฟกลางคืน ดีไซน์ภายใน Intelligent Luxury Cabin ก้าวเข้ามาภายในรถ Huawei S9T REV จะรู้สึกถึงความพรีเมียมทันทีเพราะวัสดุทั้งหมดเป็น Eco Leather ผสมไม้นาโนแบบไฮเทคทัชทำให้ห้องโดยสารดูหรูและล้ำอนาคตไปพร้อมกัน พวงมาลัยใหม่ Smart Steer ออกแบบให้มีปุ่มสัมผัสแบบสัมผัสเบา ใช้ควบคุมระบบ AI ของรถได้อย่างลื่นไหล หน้าจอหลัก 15-17 นิ้ว HarmonyOS Auto 3.0 เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เพราะใช้ UI ที่เร็วที่สุดเท่าที่หัวเว่ยเคยทำ Split Screen Gesture Control รองรับ AI Voice แบบ Full Car ระบบ Smart Scene ที่เรียนรู้พฤติกรรมคนขับ หน้าจอผู้โดยสารด้านหน้า หน้าจอแยกสำหรับคนนั่งด้านหน้ารองรับ YouTube TikTok Netflix และระบบเชื่อมต่อกับมือถือหัวเว่ยได้ 100% เบาะนั่ง Zero Pressure Premium Seat รองรับสรีระและมีระบบนวด 8 จุดพร้อมทำความร้อนทำความเย็น Ambient Light รอบคันกว่า 128 สี ปรับได้อัตโนมัติตามอารมณ์เพลงหรือโหมดการขับขี่ของรถ ระบบขับเคลื่อน Huawei REV Powertrain ชื่อ REV มาจาก Revolution Energy Vector Dual Drive เป็นระบบขับเคลื่อนใหม่ที่หัวเว่ยพัฒนาร่วมกับผู้ผลิตรถยนต์จีนระดับพรีเมียม มีให้เลือกทั้ง มอเตอร์เดียว RWD มอเตอร์คู่ AWD แรงม้า and อัตราเร่ง ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยแต่ช่วงแรงม้าจะอยู่ประมาณ 310-530 HP อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 3.8-5.5 วินาที รวดเร็วลื่นและเงียบสุดๆ แบตเตอรี่ and ระยะทางวิ่ง Huawei S9T REV ใช้เทคโนโลยีแบตแบบใหม่ Graphene LFP Intelligent Battery ปลอดภัยความร้อนต่ำและอายุการใช้งานยาวนานกว่าเดิม ระยะทางวิ่งตามมาตรฐาน CLTC จะอยู่ที่ 620-880 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและขนาดแบต รองรับชาร์จเร็ว Supercharge DC 180-280 กิโลวัตต์ จาก 10% 80% ใช้เวลาประมาณ 18-24 นาที AI ภายในรถจุดขายใหญ่ที่สุดของหัวเว่ย นี่คือจุดที่หัวเว่ยชนะคู่แข่งหลายรายแบบชัดเจนเพราะ Harmony Auto เวอร์ชันใหม่ฉลาดมาก ระบบ AI ผู้ช่วยในรถ Huawei X Drive Smart AI สั่งงานด้วยเสียงได้ทุกอย่างเช่น เปิดแอร์ เปลี่ยนโหมดขับ เปิดกล้องรอบคัน แนะนำเส้นทาง เปิดเพลง ปรับเบาะ จดจำรูปแบบการขับขี่ กล้องรอบคัน 4D Surround Vision มองทะลุรถหน้ารถด้านข้างเห็นหมด ระบบช่วยจอดแม่นมาก Auto Pilot Pro L2 บวกพร้อม L3 บางภูมิภาค Adaptive Cruise Auto Lane Change Highway Pilot Stop and Go Traffic Jam Assist ระบบเสียงหัวเว่ย Sound Pro มีลำโพงถึง 17-24 ตำแหน่ง เสียงโอบล้อม 360 องศาแบบโฮโลกราฟิก ใช้เทคโนโลยีคล้าย Cinema Sound ที่หัวเว่ยใช้ในแท็บเล็ตระดับสูง ระบบความปลอดภัย ครบทั้ง 10 Airbag ABS EBD ESC ระบบเตือนการชนด้านหน้าหลัง ระบบป้องกันรถออกนอกเลน ตรวจจับผู้ขับง่วงนอน โครงสร้างถังอลูมิเนียม High Strength ประสบการณ์ขับขี่จริง User Experience ความนุ่ม ช่วงล่างปรับไฟฟ้ารองรับทั้งความนิ่มแบบรถหรูและความกระชับแบบรถสปอร์ต ความเงียบ ห้องโดยสารเก็บเสียงดีมาก คือระดับพรีเมียมจริง ๆ การเร่ง ตอบสนองเร็วทันใจตามสไตล์ EV สายซิ่งต้องชอบ การเบรก นุ่มแต่มั่นใจควบคุมได้ง่ายแม่นยำ ราคา คาดการณ์ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 29,000 ดอลลาร์ลบ39,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 80 รูปีปากีสถานลบ105 ลัก แล้วแต่รุ่นย่อยและออปชั่น เหมาะกับใคร คนต้องการรถไฟฟ้าเทคโนโลยีสูง คนใช้มือถือหัวเว่ยอยู่แล้ว คนชอบรถสไตล์ล้ำอนาคต ครอบครัวที่ต้องการความปลอดภัยสูง คนที่ต้องการรถเงียบนุ่มประหยัดและใช้งานง่าย บทสรุป 2026 Huawei S9T REV เป็นรถยุคใหม่ที่ Huawei ตั้งใจทำทุกอย่างให้ครบ ดีไซน์หรูฟังก์ชันล้ำแรงเครื่องฉลาดระบบ AI โหดสุด และให้ความคุ้มค่าในราคาที่จับต้องได้ ถ้าคุณกำลังมองหารถ EV ที่ทั้งทันสมัยทั้งฉลาดทั้งพรีเมียม บอกเลยว่า Huawei S9T REV เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในปี 2026